กับการคอมเมนต์เกมนะครับ นัดเพื่อนเล่นหมากล้อม นะครับ อีกแล้วนะครับ แต่นี้มัน ไม่ใช่เพื่อนในกลุ่มผมนะจะมีคนนินจาขุนทองเนี่ยเป็นเพื่อนในกลุ่มผมอยู่คนหนึ่งนะ <laughs> ก็จะมีพี่ก้องนะครับ พี่ก้องของทาง นครสวรรค์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า <coughs> เอ๊ะพิษณุโลกหรือนครสวรรค์ผมจำถูกไหมเนี่ย <laughs> เอาละครับ มาดูกันว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เปิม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 ไม่มีอะไรครับยังธรรมดาอยู่นะครับ การขึ้นเกมก็ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มน่าตื่นเต้นแล้วครับ <laughs> หนักแล้วครับหนักแล้วครับ ทำไมถึงบอกว่าหนักครับดำไม่ได้ขยายนะเนี่ยอ๋อจะโดนอย่างนี้เนี่ย การโจมตีไป ที่เส้น4นะครับของจุด44มันก็จะลำบากหน่อยเม็ดนี้ไม่น่าเล่นนะ เข้าประชิดเม็ดนี้ไม่น่าเล่นนะครับไม่น่าเล่นนะเดิน กระโดดไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปสู้เขานะไปสู้แล้วก็ช่วยทำให้ขาวเขาแข็งแรงขึ้นนะครับตัวเองก็ ไม่ได้แข็งแรงขึ้นมากมายนะต่ออีกเม็ดหนึ่งนะมันก็ยังเป็นกลุ่มอ่อนแออยู่ดีนะครับ เมื่อกี้ถ้ากระโดดหนีนะ เม็ดหนึ่งแล้วมีเม็ดนี้เม็ดนี้ปกติก็จะใช้กับเจอเซกิจุด34นะครับ แต่แล้วก็สถานการณ์นี้ก็พลิกแพลงนำมาใช้ได้นะครับเนี่ย เชื่อมนะครับเชื่อมแล้วก็ เดินต่อไปอันนี้แบบปลอดภัยนะครับแบบปลอดภัย 100% ก็เดินต่อไปนะครับ อย่างนี้นะครับเล่นเรื่องรูปร่างหมากที่แข็งแรงเอาไว้ก่อนนะครับ โดยที่ เราต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพสูงสุดอย่างเช่นแบบถ้ารูปในเกมจริงเนี่ยประสิทธิภาพของดำเนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะ แล้วก็ไปช่วยให้หมากดำหมากขาวเนี่ยประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ มาดูเมื่อกี้กันใหม่เนาะ อย่างนี้แล้วก็ยังไงได้อีกนะครับเนี่ย ดูนะฮะถ้าเขาอัตลิมาเนี่ยก็อัตลิสวนได้นะครับกินนะครับ จะต่อตรงนะครับหรือว่าจะเดินเป็น ขั้นบันไดก็ได้นะครับหรือจะต่อแบบนี้ก็ได้นะ ก็เราก็อ่านหมากดูว่าเนี่ยขาวจะตายไหมเนี่ย ครับหรือจะอัตลิก็ได้นะเป็นช่วงเปิดเกมนะเปิดเกมเนี่ยไม่ค่อย คือโคะเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ การเล่นโคะมันไม่มีผลนะครับ เล่นอย่างนี้ก็ได้นะพลิกแพงนะครับ แต่จริงๆแล้วตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะครับไม่ควรจะเล่นเส้น4นะครับ เดินไปเลยครับเส้น3ครับนี่ เขาเข้ามา อย่างนี้หนีบมาแล้วก็เดินโจเซกิง่ายๆแล้วก็รอดง่ายๆนะครับ นี่ ฮ่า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 รอดแล้วสบายๆนะ เล่นโจเซกิง่ายๆนะ อันนี้คือ สิ่งที่มือระดับคิวจะต้องแบบ เน้น ในช่วงการพัฒนาฝีมือก่อนจะขึ้นดั้งนะครับ คือพยายามเล่นรูปหมากที่ไม่ซับซ้อนมาก นะครับพยายามเล่นรูปหมากที่เราสามารถที่จะคาดการ <coughs> ผลนะครับ แน่นอนได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือเร็วนะในการที่แบบจะรับมือต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เราดูต่อนะครับ แต่เล่นสร้างสรรค์ก็ได้นะครับนี้เราผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ ขอให้สนุกนะมีความสุขกับการเล่นพอ <laughs> เล่นแบบสร้างสรรค์ก็ดีเหมือนกันครับ <coughs> อันนี้ก็แบบ ดูเหมือนแบบพี่ก้องจะเล่นแบบ มีการหลอกล่อเล็กน้อยนะครับเพื่อเอาความได้เปรียบนะครับ เรามาดูกันครับหมากดำรับมือยังไงถึงจะถูกต้องนะครับถ้าเจอเม็ดนี้นะครับ ง่ายสุดนะครับตานี้ ง่ายสุดแล้วเขาเข้าเอามุมนะครับเราก็กินเม็ดนี้นะครับเราก็กระโดดออกไป นะ คือ หมากดำมันก็อาจจะดูแบบแคบๆหน่อยเนาะ แต่ว่ามันก็พอรอดได้อะแล้วก็ มันก็ในอนาคตสมมติขาวไปเดินที่อื่นเนาะ หมากดำจะมานี่ โจมตีขาวนะครับ โทษที หมากดำเนี่ยสามารถมาโจมตีขาวกลุ่มนี้ได้นะ ด้วยจุดนี้นะครับ เล็งไว้เล็งอนาคตจุดนี้ก็โจมตีได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้ เล่นยังไงได้อีกล่ะนะครับมาดูกันนะครับแค่นี้ก็ได้นะเอา นะครับ ถ้าขาวจะรอดในมุมก็ เอาไปเลย <laughs> ตะโกนดังๆหน่อยนะครับเอาไปเลย <laughs> ไม่อยากได้แล้วอะไรเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะครับพยายาม เล่นให้เรียบง่ายเข้าไว้นะครับ พยายามรับมือด้วยความเรียบง่ายนะครับ แต่จริงๆใจผมชอบแบบไหนรู้ไหมผมชอบแบบสร้างสรรค์มากกว่า <laughs> คือต่อให้ผมจะบอกว่า เวลาเล่นเนี่ยควรจะเรียบง่ายไว้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าชอบรูปเกมอะที่ และไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะครับเล่นแบบสร้างสรรค์เล่นแบบชั้นแบบ ไม่ยอมง่ายๆอะไรเงี้ยผมชอบรูปเกมแบบนี้นะสนุกกว่านะสำหรับผม โอ้ยแต่รูปนี้มัน เออ บังคับให้ขาวต้องกลับไปกันนะครับเนี่ยสุดยอดเลยแล้วเล่นยังไงต่อ ไอ้ยะไอ้ยะร้าย เฮ้ย ไม่น่ารีบกินนะครับเม็ดนี้ ไปช่วยเขาซ่อมไปซ่อม รอยตัดนะครับไม่น่าทำ <laughs> ไอ้พูดแปลกๆไม่น่าทำ ขยายพอครับขยายพอขำๆ นะครับแค่ขยายก็สบายแล้วนะครับ ไปช่วยก่อนนะครับไปช่วยก่อน เราค่อยขยายไม่ work นะครับ โยกไปโยกมาโยกกันสนุกเลยนะครับ <laughs> เอาละมันแล้วครับมันแล้วครับ คือดูแล้วผมดูแล้วมัน โอ้โหออกมาสวยนะรูปหมากสวยสวยสวยสำหรับดำนะ สำหรับผมนึกว่ารูปหมากสวยเลยเป็นรูปหมาก ในแบบที่ผมถนัดนะ แต่ละเม็ดนะครับ ไม่สนแล้วครับตอบโต้นะครับแบบทิ้งไปเลยโอ้ ดีเล่นดีนะ ชอบเลยนะครับรูปนี้ผมชอบเลยนะ ออกมามันจะดูเละเทะไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันกระบวนการคิดของหมากดำนะครับก็ถือว่าดีใช้ได้นะมีการสละหมาก ตรงนั้นเพื่อไปเอาตรงนี้นะครับ แต่กี้พอผมดูมาสักพักหนึ่งแล้วเอ๊ะ คอมเมนต์แบบธรรมดาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า กระบวนการคิดของทางฝั่งหมากดำก็ไม่ธรรมดานะ ตอนแรกก็คอมเมนต์แบบ ธรรมดาให้ไปนะครับเพราะว่า คือตอนเปิดเกมมาไม่กี่หมากเนี่ยคือมัน ไม่ work จริงๆนะครับถ้าเป็นรูปนั้น <laughs> แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นแล้วกระบวนการคิดของเขานี่ ของคุณสานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมี ความลื่นไหลสูงนะครับ แต่ความลื่นไหลสูงระดับนี้เนี่ยนะครับถ้า เล่นแบบเกินกำลังตัวเองนะครับ พังแน่นอนนะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับเพราะว่า ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเล่นแบบเกินกำลังตัวเองประจำนะครับ <laughs> มันสนุกอะนะให้ทำยังไงล่ะก็มันสนุกอะนะ นะ แต่โดยส่วนใหญ่คือถ้าแบบผมเล่นกับคนที่ฝีมือยังไม่เท่าผมเนาะผมจะเล่นแบบธรรมดานะก็ผมก็โอเคละ ก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้ว แต่เวลาผมเล่นกับคนที่แบบฝีมือเท่ากันอย่างเงี้ยหรือฝีมือมากกว่าเนี่ยผมจะเล่นเกินกำลังเสมอนะ ไม่ได้อยากจะเอาชนะเขานะครับคำพูดตามตรงนะไม่ได้อยากเอาชนะแต่ว่า อยากจะให้มันสนุกอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้มันจะออกมาอย่างนี้ไงคือเรา ผมก็ผ่าน ประสบการณ์การเล่นมาเยอะมากแล้วเนาะ มันก็ ชอบอะไรชอบความตื่นเต้นนะครับนี่ นี่ก็ เกมก็ดำเนินไปแบบ สบายๆนะไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะพอเข้ากลางกระดานมาสักพักหนึ่ง รู้สึกไม่ค่อยจะตื่นเต้นแล้วนะ <laughs> ขอดูก่อนนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง นี่ผมในหัวผมไม่มีอะไรจะไปโต้เถียง การวางหมากในจังหวะนี้ของทั้งขาวและดำได้นะครับเพราะว่า มันเป็นสภาพที่แบบมันต้องเล่นอย่างนั้นแหละ <coughs> นะครับมันต้องเล่นแบบนั้นแหละนะครับตอนนี้อาจจะพลาดไปนะนิดหน่อยอ๋อไม่พลาดไม่พลาดนี้โอเค เชื่อม อันนี้พี่ก้องน่าจะคำนวณไว้แล้วนะครับว่า เดิน แค่รักษาแต้มเอาไว้ก็พอ รอดแล้วก็คือ ก็ ชนะได้ไม่ยากนะครับนี่น่าจะคำนวณแต้มแล้วณจุดนี้ไม่มีอะไรหวือหวานะครับยัง แต่ละฝ่ายก็เดินกันเรียบง่ายนะฮะ โอเค นะครับ แหมเริ่มต้นมาแบบหวือหวามากเลยนะครับตอนแรกนะครับ แต่น่าเสียดายครับเกมในช่วง เข้ากลางกระดานมานี่คือเรียบง่ายมากนะครับน่าเสียดายรูปเกมนะครับน่าจะ เล่นกันโหดๆกว่านี้ <laughs> ผมขอพูดตรงๆนะครับคือน่าจะเล่นกันให้เถื่อนกว่านี้ <laughs> จะสนุกมากเลย อันนี้เรียบๆนะครับเรียบๆไม่มีอะไรให้ลุ้นนะ ไม่ผมก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ด้วยนะถ้าเล่นกันเรียบๆขนาดนี้นะ ปึงปึงนี่โอ้มีโคะมีโคะ เอาละมีอะไรจะให้คอมเมนต์แล้วโคะนี้ถึงตายนะครับ โคะนี้ถึงตายนะครับจะรอดหรือไม่นะครับ เปิม นี่โอ้ยจะตัดกินนะครับ โคแบบตัดกินโอ้ยดำเสียเปรียบมากครับเพราะรูปหมากของขาวเนี่ย ความปลอดภัยสูงนะครับทุกกลุ่มเลยนะครับ โอ้ นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ อันฝ่าเข้ามาในจุดนี้ของหมากดำ <coughs> ไอ้ยะ วัดลมแล้วอย่างนี้ต้องวัดลมแล้ววัดลมหรือเปล่า ใครจะตายก่อนนะครับโอ้โห อ้าวไม่น่าไปเล่นเม็ดนี้เลย <laughs> ไม่น่าเลยนะครับเม็ดนี้ ไม่น่าไม่สมควรเล่นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ไม่ต้องวัดลมเลยครับอันนี้คือ หมากขาวรอดแน่นอนนะครับ โอ้ไม่ โอ้ไม่ว่ะหมูชินเด็ด โอ้รูปนี้ไม่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าเล่นไปปุ๊บหมากขาวก็อัตลิตรงนี้เลยนะ ได้สองห้องเลยครับ <coughs> ลัดลมตัวเองนะ จริงต้องเล่นตานี้เล่นแบบเบียดเลย เบียดแบบ อย่างเงี้ยแบบ ขอทั้งตัดขอทั้งกินเลยเนี่ยนะเบียดลดลมไปเลยนะครับ มันต้องมานั่งวัดลมกันสนุกสนานนะครับเนี่ย เราเดี๋ยวผมลองแบบ ถ้าขาวแบบ <coughs> ขาวแบบสวนนะสวนเลยนะคือแบบไม่เชื่อมแล้วกันถ้าขาวไม่เชื่อมนะครับจะ อันนี้ผมไม่อ่านมากนะผมก็ลองวางไปเลยนะครับ ว่า นะครับ จะรอดไหมนะครับ ดำจะรอดไหม ถ้าวัดลมกันนะครับ ขาว ดำขาวกิน ดำอัตลิ ขาวอัตลิ โอ้ไม่รอดนะครับเดี๋ยวก็อันนี้ดำต้องกินก่อนยังไงดำก็ต้องกินก่อน ขาวล้อม ดำวาง ขาวล้อม ดำอัตลิ ขาว ถ้าเชื่อมตรงนี้ก็จะโดนอัตลิ ก็จะโดนล้อม <coughs> ไหนลองขาวไม่เชื่อมกันขาวไม่เชื่อมลดลมเลย กินโอ้โหไม่ทันเฮ้ย กินแล้วก็ อันนี้ก็ต้องเชื่อมเชื่อมแล้วก็ล้อม โอ้ไม่ทันเนี่ย นะเดี๋ยวลองเอาใหม่นะลอง เอ๊ะถ้าขาวเชื่อมล่ะ แต่นี้แล้วเชื่อม นะ คอมเมนต์ตอนเช้าครับนี่ตอน 6:30 นะครับผมกำลังสลึมสลืออยู่นะผมไม่อ่านหมากนะ <laughs> ไปอ่านหมากนะมันตาเบลอๆอยู่ นะ โอ้ถ้าเชื่อมก่อนนี่ ได้กินก่อน ถ้าเชื่อมหมากก็ได้กินก่อนนะครับ ได้กินหมากดำก่อนนะครับ ไหนลองแบบ ถ้า ดำลดลมแล้วขาวเชื่อมนะครับขาวเชื่อม กลุ่มนี้กลับมาด้วยนะครับจะเป็นยังไงนะ อุ้ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ยเชื่อมกลับไม่ยิ่งอยากเชื่อมยิ่งตายเร็วนะ ยิ่งอยากเชื่อมยิ่งตายเร็ว อ๋อมันมีหนทางเดียวนะครับที่คุณจะรอดนะครับ ที่จะชนะเกมนี้ได้นะครับถึงแบบ ถ้าอ่านหมากดีๆแล้วก็ขาวได้กินก่อนก็จริงนะครับแต่ว่า นั่นคือหนทางเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเดินเม็ดนี้ไปนี่คือจบเลยครับ <laughs> ได้มาลุ้นกันตรงนี้นี่เองนะครับ นึกว่าดำจะตายสนิทแล้วนะแต่ว่ามีทีเด็ดนะดำก็มีทีเด็ดเบียดเบียดเบียดเข้ามานะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้กิน โอ้แต่เสียดายมากนะครับอันนี้เป็นหมากติดเป็นหมากตายที่แบบ พื้นฐานนะครับ อันนี้แบบไม่ควรลืมนะครับ ว่าแต่เขานะครับผมก็ลืมบ่อยเหมือนกัน <laughs> บางทีก็เล่นนะสอนทั้งวันไหลกระดานก็จะเบลอๆหน่อยนะครับเอาละครับก็เกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับการ คอมเมนต์แบบเบอร์ๆของผมนะครับในช่วง 6 โมงเช้านะครับ <laughs> สวัสดีครับ